โห35ยังไม่ถึง30เลย
วิ โกง
พี่ต้องถามว่าเขาใช้พันธุ์อะไรว่าจะถามแต่จอนวันไม่ได้ถามเลย
มันอะไรก็ได้บราซิลก็ได้ไอ ออสเตรเลียก็ได้
ฉันแล้วครับ ขอบคุณ
กินอะไรเอสเปรสโซ่หรืออเมริกา
เอสเปรสโซ่
เออก็สั่งเอสเปรสโซ่มาจบ
มันโล300เหมือนกันใช่ปะ
ใช่
นอนน้อยอ่ะ จัดฟันสวย5 ปีแล้วเนี่ย เหลือแต่ จัดสันดานเนี่ย ทำงานอะไรครับคุณสวย
พี่สิง
ว่า
ไว้ถักไอ้นี่ทำอยู่ที่พอดี
ไม่เป็น หาเชือกผูกเฉยๆได้ไหมล่ะ
เฮ้ย แต่พูดถึงมันก็แหย่ลงรูไม่ได้อยู่ดีเลย
ใช่
เผื่อแก้ขัดอีกใช่ไหม
อืม
น้ำผสมกันอีกใช่ไหม
เอามาส่งแล้ว รอดตายแล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยวตุนไว้อีก
เออคุณไปก่อนก็ได้ เอาเชือกเลยไหมล่ะ
ไม่เดี๋ยว
แต่ถักอะไม่เป็นหรอก
เผื่อมันลงให้อีกไม่เป็นไรหรอก
หนูมองเห็นใครไม่ชัดเลยอ่ะโทรศัพท์หนู
ใครกินแล้วไม่ทิ้งเนี่ย
อะไร
พี่เป้ เก็บไว้ก่อนเลยเออเก็บไว้ให้เขาดูเลย
วางไว้โต๊ะเลยนี่
ได้เดี๋ยวได้เอิร์ธเหมาอีก
<laughs>
เอิร์ธเจ้า
หนูมองของอยู่ว่าไหนของใคร
ไม่ถ้าเกิดมันจำได้ก็โอเคไปอ่ะ
สวัสดีครับ
เขียนอะไรกัน
คนดูน้อยจังพี่ขอใจเยอะๆดีมันถึงจะมีคนดู ตาหวานตลอดเลย ไม่กินเหล้ามาหลายเดือนแล้วนะทุกคน ทำไมคนดูน้อยเลยด้วยคะ เนี่ยถ้าพี่ช่วยกันขอใจมันก็จะเปิดคนดูเห็นไหมเห็นไหม เออ นอนยังวันนี้นอนนอนเยอะด้วย
เดี๋ยวพี่ จัด
พี่ก็
ฮัลโหล
มองไลฟ์แล้วพี่ก็เอานิ้วกดยิกยิกยิกนั่นแหละ คนดูเยอะเดี๋ยวมีคู่แข่งเยอะ ไม่มีใครเอามากกว่า
ที่จะมาลากันในคืนนี้ครับขอบคุณสมศรีมิวสิกครับขอเสียงปรบมือดังๆให้สมศรีมิวสิกครับแล้วก็คุณตุ้ยนะครับแล้วก็
โชว์ขาดำเอ้ยขาไม่ดำนะขาชมพูอยู่
พี่ทุกคนที่นั่งในสถานที่แห่งนี้อยากให้ความตั้งใจของผมเลยที่ได้ยินว่าเราร้องเพลงในวันนี้ก็ตาม เรามีความยินดีที่เจอทุกคนมาก ก่อนที่จะ จากลากัน
เข้ามารอดู
ผม มีบางสิ่งบางอย่างมาขอเล่า
เออ
ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน
ไม่ได้โชว์รักแร้เลยนะเนี่ย
ที่เด็กคนที่วาดฝัน ที่จะได้หนีออกจากบ้านเพื่อไปตามหาความสุขที่ของเรา มาลองหาในเดินทาง
ความญี่ปุ่นมีแรงขนาดไหนสวัสดีครับคุณต้าอรนงค์
เวลาที่ผมเดินทางออกไป
เขาคือใครอ่ะ
หลายปีหลายปีเรื่อยๆก็มีสถานที่หนึ่งที่ห่างเราออกไปเรื่อยๆเช่นกัน เวลาที่ผมเดินออกจากบ้านก็มีคนมาพบเช่นกัน
สวัสดีครับ
ผมหวังว่าเพลงนี้จะช่วย เป็นกำลังใจให้หลายๆคนเวลาที่เราเดินทาง ไม่ว่าจะด้วยเพลงไปเรียนไปทำงานหรืออะไรก็ตาม ผมว่าไปกลับบ้านไม่ต้องรอความสำเร็จกลับมาก็ได้นะครับความล้มเหลวกลับมาก็ได้
โอเค คนกระบี่เหรอคะไม่ใช่ค่ะ